สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม ReGame และในวันนี้ผมจะมาแนะนำ Build Order ของฝ่ายไบเซนไทน์ที่พาผมขึ้นไป rank Diamond 3 กันครับ กับ Build Order ที่มีชื่อว่า 3 บ่อน้ำฉบับบุกเร็วนะครับ โดยที่ Build นะครับเราจะเริ่มต้นจากการเอาคนงาน 5 คนนะครับไปเก็บแกะนะและอีก 1 คนครับมาสร้างบ่อน้ำโดยการสร้างบ่อน้ำนะครับเราต้องคิดอยู่ 3 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ การที่เราจะให้เจ้าตัว buff ออร่าที่เป็นวงๆนะครับมันครอบคลุมไปที่คนเก็บหิน แล้วก็ครอบคลุมไปที่คนเก็บเนื้อนะครับ อย่างที่ 2 เลยก็คือเราต้องห้ามสร้างบ่อน้ำทับต้นไม้ 3 ต้นนี้โดยเด็ดขาดนะครับ 3 ต้นนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับ ห้ามสร้างทับโดยเด็ดขาดนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับก็คือเรื่องของ buff ที่เป็นออร่าพื้นที่นะครับ ต้องเรียกว่าเป็น buff พื้นที่ดีกว่าซึ่งตรงส่วนนั้นผมก็จะขออธิบายตอนที่ผมสร้างบ่อน้ำบ่อที่ 2 นะครับ แล้วหลังจากที่เราสร้างเจ้าตัวบ่อน้ำเสร็จนะครับ อย่าลืมให้คนงานคนนี้ครับไปสร้างเจ้าตัว mining camp ตรงหน้าหินครับ เราจะเก็บหิน 1 คนตั้งแต่ต้นเกม จากนั้นคนงาน supply ที่8ครับผมเราก็จะส่งไปที่ทองนะ คนงานนี้ครับก็จะสร้างเจ้าตัวบ้านก่อน เจ้าตัว house นะครับ แล้วก็ mining camp ต่อนะ ผมแนะนำว่าให้สร้าง house ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ supply ไม่บล็อกนะ จากนั้นครับผมคนงาน supply ที่ 9 ครับผมเราก็จะส่งไปที่เก็บแกะนะ ให้ครบ 6 คนครับผม แล้วก็คนงาน supply ที่ 10 นะครับ เราก็จะส่งไปเก็บทองเป็น 2 คนนะครับ หลังจากที่เราเก็บทอง 2 คนนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะส่งคนงานเนี่ยไปที่แกะรัวๆนะครับ จนเราขึ้นยุคได้ แล้วก็ตรงส่วนนี้ครับ มีอีกนิดนึงที่ผมจะแนะนำนะ เดี๋ยวไปดูตอน1นาที20นะครับ1นาที20เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญนะสำหรับบิวนี้ โอเค ตอน1นาที20นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวหินเราครับ มันจะมีอยู่ 92 ใช่ไหมครับ ตรงส่วนเนี้ยผมแนะนำนะว่าตอนระหว่างเวลาที่คุณผู้ชมว่างเนี่ยให้คุณผู้ชม group unit ที่เก็บเนื้อเอาไว้ 1 เลขนะครับ อย่างเช่น group unit เก็บเนื้อ 1 คนนะไว้เลข 3 แล้วก็ group unit เก็บหินเอาไว้เลข 2 นะครับ โดยพอ1นาที20นะครับให้คุณผู้ชมมาดูคนเก็บหินนะครับ ว่าเก็บหินได้ครบ 9 หรือยัง คุณผู้ชมอาจจะงงว่าทำไมต้องเป็น 9 ใช่ไหมที่จริง8บวก92 มันได้ 100 ใช่ไหมครับ มันจะพอสร้างบ่อน้ำทันที แต่ว่าเกมนี้ครับเราต้องเก็บหินให้ได้ 9 นะครับปุ๊บคุณผู้ชมเห็นไหมครับ 9 บวก 92 ได้ 100 คณิตศาสตร์เกมนี้มันยอดเยี่ยมจริงๆ ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรืออะไรนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเก็บ 9 ก้อนปุ๊บ ให้ drop ลงที่ mining camp ทันทีครับ แล้วก็ดึงคนงานที่เราเนี่ยตั้งเลขไว้ที่เก็บอาหาร 1 คนนะครับ มาสร้างบ่อน้ำโดยทันทีนะ เราจะได้ 2 บ่อตอน1นาที 20 กว่าๆนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วบ่อน้ำนี่ครับ เราก็จะสร้างให้ออร่าเนี่ยมันโดนคนเก็บทองนะครับ แล้วก็อย่างเดิมครับผมว่าห้ามสร้างทับต้นไม้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัวออร่าพื้นที่นะครับ เห็นไหม buff สี่เหลี่ยมนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้มันชนกับเจ้าตัว buff บ่อน้ำอันแรกนะครับ เนี่ย ซึ่งเจ้าตัว buff นี้ครับมันจะมีข้อดีตรงที่เวลาเราวางฐานทหารตรงนี้ใช่ไหมครับเวลาเราสร้างทหารเนี่ยเราก็จะสร้างได้เร็วขึ้นเพราะว่า buff บ่อน้ำมันมี3 buff นะก็คือ buff สร้างทหารได้เร็วขึ้นวิจัยเร็วขึ้นแล้วก็ฐานอึดขึ้นครับผมถ้าหากเราให้บ่อน้ำบ่อที่1เนี่ยเป็นบ่อสร้างทหารใช่ไหมแล้วบ่อน้ำบ่อที่2ครับเป็นวิจัยเวลาเราสร้างฐานทหารตรงเนี้ยเวลาเราออกทหารทหารก็จะออกมาเร็วขึ้นแล้วเวลาเราอัพชุดทหารชุดทหารก็จะอัพได้เร็วขึ้นครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีผมแนะนำเลยจะได้แบบไม่ต้องมานั่งสลับไปสลับมาให้ปวดหัวนะ ระหว่างนี้ครับก็สร้างเจ้าตัวท่อส่งน้ำไปครับ ท่อส่งแก๊สไปเรื่อยๆนะตรงส่วนนี้ถ้าคุณผู้ชมสร้างท่อส่งน้ำนะครับทับกับคนเก็บเนื้อนี่นะมันจะเกิดบั๊กนี่ครับคนงานแบบจะอยู่นิ่งนะอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่น่ารำคาญนิดนึงแต่คุณผู้ชมแบบจะต้องมานั่งไมโครคนงานตรงนี้ใหม่นะครับ <laughs> อันนี้เป็นอะไรที่แบบผมรำคาญนิดนึงนะเวลาสร้างท่อส่งน้ำอย่างนี้อยากให้เขาแก้เหลือเกินครับผม โอเค แล้วหลังจากที่เราสร้างท่อเสร็จใช่ไหมครับคนงานคนนี้ก็จะไปเก็บเนื้อต่อนะ จนขึ้นยุคครับผม เราจะขึ้นยุคได้ประมาณช่วง2นาที30กว่าๆนะครับ2นาที30ถึง2นาที40นะขึ้นยุคได้แน่นอนดึง4คนงานที่เก็บเนื้อครับผมมาสร้างเจ้าตัวฮิปโปโดมนะผมแนะนำว่าฮิปโปโดมครับเพราะเราจะบุกเร็วกัน แล้วหลังจากนั้นครับผมเราก็จะ rally point คนงานไปที่ตัดไม้นะครับแล้วคนงานที่เก็บเนื้อครับเราจะเหลือเพียงแค่5คนนะครับถ้าเกิน5คนเมื่อไหร่ดึงคนที่เหลือครับผมไปตัดต้นไม้นะเพราะเราจะต้องใช้ต้นไม้ค่อนข้างเร็วครับกับบิวนี้ แล้วก็มีอีกนิดนึงครับผมบ่อน้ำบ่อที่2เนี่ยคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เจ้าตัว buff พื้นที่นะครับมันอยู่ตรงแถวเบอร์รี่นะครับเพราะว่าเวลาเราสร้าง windmill ตรงเนี้ยเราจะได้อัปเกรดแบบพวก wheelbarrow ได้เร็วนะเหลือประมาณจาก1นาทีครึ่งเหลือประมาณ 40-30 วิอ่ะผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บแค่นั้นครับอย่างที่ผมบอกไปนะว่าคนงานเนี่ยก็จะเก็บไม้3ต้นแถวบ้านนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้ก็ ไม่มีอะไรครับผมอีกอย่างนึงครับทำไมถึงต้อง มีคนเก็บเนื้อ5คนใช่ไหมครับเพราะว่าปกติ4คนเนี่ยมันเพียงพอต่อการสร้างคนงานได้เรื่อยอยู่แล้วที่เรามี5คนครับเพราะว่าเวลาเราสร้างเจ้าตัวฮิปโปโดมเสร็จเนี่ยเราจะได้ horseman ม้าหอกทันทีครับ1ตัวถ้าเราเก็บ4คนไม่มีทางได้ horseman ครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็หลังจากสร้างเจ้าตัวฮิปโปโดมเสร็จตรงนี้จะเป็นทางเลือกแล้วนะว่าคุณผู้ชมอยากไปทางไหนนะครับอย่างเกมเนี้ยผมจะไปสร้าง windmill ทันทีครับผมเพราะว่าผมอยากอัพ wheelbarrow ให้มันได้ก่อน5นาทีนะถ้าเราสร้าง windmill ปุ๊บถ้าเราอัปเกรดอะไรพวกนี้ปุ๊บครับ wheelbarrow เนี่ยเราจะเสร็จประมาณ5นาที10กว่าวิเท่านั้นเองครับเราจะได้ wheelbarrow เร็วมากแล้วคนงานเราก็จะเดินเร็วแล้วก็เก็บทรัพยากรได้มากขึ้นอีก 10% นะครับซึ่งตรงส่วนนี้ครับผมถ้ารอบไหนที่คุณผู้ชมเล่นอ่ะแล้วคุณผู้ชมเจอแบบฝ่ายตรงข้ามที่เป็น สร้างในยุค 2 อย่างพวกฝรั่งเศส โจนดาร์กหรือว่ารูทอะไรพวกนี้ครับ ผมแนะนำว่า windmill อย่าเพิ่งลงให้ไปลงเจ้าตัว barrack ลงเจ้าตัวลงหอกก่อนนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องมีหอกเนี่ยในการแบบการคนเก็บทองแล้วก็การคนเก็บหินแล้วก็การ wood line กันนะครับเราสร้างหอกสัก 4-5 ตัวก่อนค่อยไปลง windmill ก็ยังไม่สายนะครับ ผมแนะนำเลยเพราะนี่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวโดยตรงครับผมโลภเอา wheelbarrow ก่อนแล้วเกือบตายนะครับ <laughs> เพราะไม่มีฐานหอกนะ สร้าง barrack ก่อนนะครับ หรือว่าถ้ารอบไหนเนี่ยที่คุณผู้ชมรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากบุกฝ่ายตรงข้ามแบบใส่หนักอะ่ะก็แนะนำครับว่าให้สร้างเจ้าตัว Archery Range ก่อนนะ แล้วค่อยมาลง windmill ทีหลังครับ หลังจากที่เรากดฝ่ายตรงข้ามแบบจนยับแล้วนะคือสำหรับเกมนี้ที่ผมลง mill ก่อนครับ เป็นเพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยแค่เจ้าตัว Horseman ของผมเนี่ยมันก็กดฝ่ายตรงข้ามได้แล้ว ผมก็เลยแบบลง mill อัพ wheelbarrow ก่อนนะแบบชิวๆครับผม แล้วก็อุ้ย มีช่วง minute mark ที่สำคัญอีกนิดนึงผมไม่ได้บอกไปช่วง 4 นาที 30 เนี่ยหินเราจะได้ประมาณ 150 นะครับ ถ้าไม่ได้ก็เอาคนขุดหินเนี่ย drop ตรง mining camp นะครับ แล้วบ่อที่ 3 เนี่ยเราก็จะสร้างได้ทันทีครับโดยที่บ่อที่ 3 เนี่ยอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมครับว่าคุณผู้ชมจะสร้างตรงไหนนะสำหรับเกมเนี้ยที่ผมมาสร้าง ถึงหลังบ้านนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยกลัวฝ่ายตรงข้ามแบบ วิ่งเข้ามาแล้วก็แบบทำลายเจ้าตัวบ่อน้ำก่อนต่อเจ้าตัวบ่อน้ำก่อนผมเลยสร้างแบบในตำแหน่งที่ค่อนข้าง safe ก่อนนะครับ แต่สำหรับคุณผู้ชมที่รู้สึกว่าเกมนี้เป็นเกมของเราเราดันฝ่ายตรงข้ามได้แน่ๆผมแนะนำครับว่าให้สร้างตรงนี้ก็ได้ครับ ติดเบอร์รี่คือให้สร้างไปหาทรัพยากรของเราอีกอันเลยก็ได้นะ อันนี้ไม่ผิดนะครับ อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยว่าคุณผู้ชมแบบอยากดำเนินเกมไปทางทิศไหนนะ สำหรับผมแบบ safe safe ก็สร้างแบบในขอบบ้านครับผม สร้างแบบในรอบๆบ้านนะกันง่ายดี แล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับ คนเก็บหินเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่ารอบนั้นเป็นเกมที่เราจะเล่นเกมเร็วนะครับ ดึงคนเก็บหิน1คนนี้ครับกลับมาเก็บเนื้อได้เลยครับผม เพราะว่าเราจะเอาเนื้อเนี่ยสร้างเจ้าตัวม้า เอาไว้สร้างคนงานสร้างทหารเพิ่มเติมนะครับ ดึงกลับมาเลยครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้ครับถ้าคุณผู้ชมแบบอยากมีเนื้อสำหรับการสร้างคนงานเรื่อยๆ แล้วก็สร้าง horseman เรื่อยๆนะครับ เราจำเป็นต้องมีคนเก็บเนื้อขั้นต่ำคือ 11 คนนะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมแบบเล่นบิวแบบผมนะครับ แบบอัพ wheelbarrow อัพสร้างทหารม้านะครับ ผมแนะนำว่าให้เรามี horseman ประมาณ 5 ตัวนะครับ แล้วค่อยหยุดสร้างนะ ครับ หลังจากที่เรามีคนเก็บเนื้อประมาณ 11 คนแล้วใช่ไหมครับ ให้คุณผู้ชมนะครับส่งคนงานชุดถัดไปครับไปที่ไม้เรื่อยๆเลยนะ เพราะว่าเราจะสร้างเจ้าตัวคนธนูกันนะครับ โดยผมแนะนำนะครับให้มีคนเก็บไม้เนี่ยประมาณ 10 คน แล้วก็คนเก็บเนื้อ 14 คนครับ แต่ว่าเราจะส่งคนไปแบบมาเรื่อยๆจนครบ 10 คนนะ แล้วก็ค่อยมาเติมเนื้อให้เต็ม 14 คนนะครับ ตรงรอบนี้ครับมันมีอีกนิดนึงที่ผมเล่นพลาดนะครับ ที่จริงเวลาเรารู้สึกว่าเราดันฝ่ายตรงข้ามครับอยู่ในบ้านแล้วอย่างเงี้ย ผมอยากให้คุณผู้ชม move คนงานประมาณ 7-8 คนนะครับที่เก็บเนื้อแกะอยู่เนี่ยมาเก็บเจ้าตัวเบอร์รี่นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเบอร์รี่เนี่ยมันจะให้นี่ครับน้ำมันมะกอกนะ ซึ่งน้ำมันมะกอกเราจะสามารถสร้างทหารฟรีจากเจ้าตัว Mercenary ได้ครับ มันจะออกมาประมาณ 4-5 ตัว ซึ่งมันจะถือว่าเป็น Timing Power Spike อีกอย่างหนึ่งของเราเลยครับ มันจะใช้เก็บเวลาประมาณ 4-5 นาทีนี่แหละครับ ถึงจะได้แบบ น้ำมันมะกอกประมาณ 500-600 นะ กด caster mode แป๊บนึงครับ นี่ก็จะเห็นว่าผมก็ส่งคนแบบตัดไม้เก็บเนื้อเรื่อยๆนะครับ 11 คน 10 คนนี่ อันนี้ผมก็จะเติมคนงานไปที่เนื้อเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เกมนี้ครับที่ผมส่งคนมาเก็บหินเนี่ย อันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เป็นเพราะว่าผมเนี่ยต้องการอัปเกรด tower ครับ ผมเอา tower ไปตั้งหน้าบ้านก่อนเนาะ มันต้องใช้ทองกับหินในการอัปเกรดนะครับ ปึ๊บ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 เห็นไหมครับ เราก็จะนี่เราได้เปรียบไปตรงข้ามแล้วครับ แล้วก็แผนนี้ครับจะค่อนข้างโกงนะครับใน map ที่มันอยู่ใกล้กันอย่างนี้ครับ อย่างเช่นพวกจอร์จไดอาระเบีย หรือว่าคลิปไซต์ครับผมมันเป็นแผนที่ที่แบบเดินทางไม่ไกลกันมากอ่ะ ยิ่งแผนที่ไหนแบบเป็นแผนที่ที่แบบไม่ต้องเดินไกลอ่ะแผนเรายิ่งเก่งครับผมแนะนำเลย ซึ่งในเกมนี้ครับผมเจออายุบิดใช่ไหมอายุบิดครับมันน่ากลัวตรงที่เราต้องห้ามให้เขาเก็บทองครับ เพราะว่าเขามี advance นี่ไงครับ advancement นะครับเป็น wing ที่แบบทำให้ขึ้นยุค 3 เร็วมากดังนั้นผมก็เลยเลือกที่จะมาสร้าง tower แล้วก็มาคุมทองเอาไว้นะ ที่จริงผมจำเป็นต้องเอา horseman เนี่ยมาด้านหลังตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเหมือนผมแบบกำลังคุมอะไรบางอย่างอยู่นะ ก็เลยแบบส่งมาไม่ทันนะครับ อันนี้สมมติว่าถ้าคุณผู้ชมตัดสินใจที่จะสู้ในยุค 2 ใช่ไหมครับ ผมแนะนำว่าหลังจากที่เราส่งคนเก็บเนื้อประมาณ 13-14 คนแล้วใช่ไหมครับ ให้ส่งคนงานเนี่ยไปเก็บไม้เรื่อยๆครับ แล้วไม้ส่วนที่เหลือจากการสร้างคนธนูนะครับ ให้คุณผู้ชมเปลี่ยนไม้พวกนั้นครับไปเป็นเจ้าตัวนี้นะ olive oil ครับ สร้างน้ำมันมะกอกครับรอบบ้านนะ โอเคครับผม อันนี้ฝ่ายตรงข้ามขึ้นยุค 3 ได้แล้วนะครับ คือมันเป็นความผิดพลาดของผมเองแหละที่ผมแบบคุมทองช้าไปนะครับ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องกลัวไปครับ เราอย่าลืมนะครับว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมี supply ทหารที่น้อยมากๆครับเทียบกับเรานะ ดังนั้นถ้าฝ่ายตรงข้ามขึ้นยุค 3 ในสภาพอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ยัดเข้าไปเลยนะครับ ยัดฝ่ายตรงข้ามเข้าไปเลยครับผม ไล่ฆ่าคนงานเขาให้ได้มากที่สุดนะครับ ว่าตอนนี้ทหารเขามีน้อยมากๆ เขาต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งในการสร้างทหารออกมาใหม่นะครับ ผมก็เลยแบบไล่จังหวะไล่คิวคนงานฝ่ายตรงข้ามเลยครับ นี่ครับกดดันฝ่ายตรงข้ามเข้าไปนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ ผมเก็บเบอร์รี่ค่อนข้างช้าครับ เลยทำให้ทหารรับจ้างของเราเนี่ยออกมาช้านะครับ ปกติเนี่ยทหารรับจ้างชุดแรกของเราครับ มันจะออกมาช่วง 8-9 นาทีนะครับ มันจะเป็นอีกหนึ่ง power spike ในการเล่นเจ้าตัวแผนนี้นะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมวุ่นวายแบบไม่ได้เก็บเบอร์รี่นะครับ เลยทำให้ timing ค่อนข้างช้านะ ถ้าออกมาเร็วกว่านี้ผมบอกเลยครับว่าฝ่ายตรงข้ามแบบไม่มีโอกาสสร้าง Man at Arms ออกมาได้เลยนะ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวครับผม supply เราเยอะกว่าฝ่ายตรงข้ามมากๆครับ ยัดเข้าไปเลยครับ เนี่ยไล่เก็บคนงานไล่เก็บทหารเขาไปครับ supply ธนูเรา19คนอ่ะยังไงก็เอาฝ่ายตรงข้ามอยู่อยู่แล้วครับ กุลาม4ตัวมันเอาไม่ไหวนะ 4-5 ตัวครับอย่าไปกลัวครับผมยิงเข้าไปเลย ดันเข้าไปครับเนี่ยฝ่ายตรงข้ามจะวิ่งมาเก็บทองอีกอันเนี่ยเรา set up tower รอไปละชิวๆครับผมเกมนี้ โอเค แล้วก็เกมนี้มันก็น่าจะจบแล้วแหละเพราะดูคนงานครับห่างกันถึง2เท่านะทั้งที่เรามี TC เดียวนะครับ แล้วก็ในระหว่างนี้ครับก็นั่นแหละครับเก็บทรัพยากรขึ้นยุครอยุค3ต่อจากเขาเราก็สบายแล้วเพราะว่าคนงานเรานำ supply ทหารเรานำนะครับแล้วเรามากดดันฝ่ายตรงข้ามแล้วโอเคครับผมเกมนี้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับและในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ